สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะพามาดูวิธีการตั้งค่านะครับระบบ Smart Hybrid Light ของทาง Hikvision นะครับซึ่งระบบที่ผมมาแนะนำนะจะเป็นระบบของกล้องอนาล็อกนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นตัว IDS 7216 HUHI-M2/X นะครับผมและในส่วนของเฟิร์มแวร์นะครับก็แนะนำให้อัปเกรดเป็นเฟิร์มแวร์ปัจจุบันนะครับซึ่งจะเป็นปี 2024-09 นะครับวันที่ 18 นะครับดังที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้เลยนะครับตัวกล้องเนี่ยนะครับผมจะใช้เป็น DS-2CE 16K0T LFS นะครับผมซึ่งกล้องรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน Smart Hybrid Light นะครับก็คือตัวกล้องเขาเนี่ยจะมีระบบ IR หรือ Infrared ที่ให้ภาพขาวดำแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะมี Warm Light มาด้วยนะครับก็คือจะให้ภาพสีในตอนคืนได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับก็อยากจะให้เข้ามาเช็คที่ตัวกล้องก่อนนะครับก็ดับเบิลคลิกกล้องให้ขึ้น เป็นจอใหญ่แบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็คลิกขวานะครับไปที่ควบคุม PTZ นะครับจากนั้นครับกดที่ม่านตาบวกหรือว่า Iris บวกตรงนี้นะครับเขาจะมี OSD เมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนที่ต้องการให้ลูกค้าไปดูนะครับก็มาดูในส่วนของ Lighting Setting นะครับก็คือบรรทัดนี้นะครับผมแล้วกดม่านตาบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดูในส่วนของ Lighting Mode นะครับว่าอยู่ในโหมดของ Smart หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ในโหมดของ Smart เนี่ยตัวกล้องเนี่ยก็พร้อมที่จะทำงานฟังก์ชันในส่วนของ Hybrid Light แล้วนะครับในกรณีที่กลางคืนนะภาพเป็นขาวดำแล้วหากมีการตรวจจับรถยนต์หรือว่าบุคคลได้เนี่ยตัวกล้องก็จะเปิดไฟนะครับให้ภาพสีในตอนกลางคืนนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่เป็นค่าแบบนี้เลยนะครับ หากว่าเป็นค่าแบบนี้แล้วเราก็กดออกไปเลยนะครับเบื้องต้นค่าโรงงานเขาจะตั้งไว้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับเรามาที่การกำหนดค่าตรงนี้นะครับผมแล้วมาที่หัวข้อเหตุการณ์นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ปกตินะครับผม ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานั้น ตีกรอบหรือว่าตีเส้นตามที่เราต้องการนะครับตัวนี้จะเป็นการตีกรอบนะครับสำหรับในส่วนของการตรวจจับเมื่อเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับให้เรากดที่พื้นที่การวาดนะครับ นี่ผมจะตั้งไว้แบบนี้นะครับผมก็คลิกไปนะครับปุ๊บ นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับหากว่าเราได้กรอบที่เราต้องการแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะเลือกคัดกรองได้นะว่าจะเอาเป็นร่างกายมนุษย์หรือว่ายานพาหนะนะครับอันนี้ผมก็เอาเป็นมนุษย์ละกันนะเพราะต้องการตรวจจับมนุษย์นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดใช้งานตรงนี้นะครับแล้วกดปรับปรุงนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าการตรวจจับนะครับในส่วนของตารางเวลาเนี่ยเราก็มากำหนดได้นะว่าจะให้การตรวจจับการเคลื่อนไหวตรงนี้ทำงานช่วงไหนบ้างนะครับแต่อย่างในส่วนนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องไปดูนะว่าตัวกล้องนั้น อยู่ในโหมดที่พร้อมที่จะเปิดไฟเมื่อมีการตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้วหรือเปล่านะครับให้มาดูที่ตรงหัวข้อกล้องตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาในส่วนของกล้อง นะครับ ในส่วนของการแสดงนะครับในส่วนการแสดงแล้วก็ดูการตั้งค่าพารามิเตอร์กล้องนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะไปผนวกอยู่กับตรงฟังก์ชัน OSD เมนูของตัวกล้องด้วยนะครับก็ให้ดูว่าถ้าโหมดแสงเสริมตรงนี้อยู่ที่อัจฉริยะแบบนี้นะครับแน่นอนมันจะทำงานเมื่อมีการตรวจจับการเคลื่อนไหวแล้วก็จะเปิดไฟนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราเลือกเป็นแสงเสริมสีขาวเนี่ยในตอนคืนปุ๊บเนี่ยกล้องมันก็จะเปิดไฟตลอดทั้งคืนเลยพอเช้ามันก็จะปิดนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเลือกเป็นแสงอินฟราเรดเสริมอย่างเดียวเนี่ยนะครับกลางคืนก็จะเป็นขาวดำนะครับจนดวงอาทิตย์ขึ้นเขาก็จะเป็นภาพสีตามปกตินะครับอันนี้เราเลือกเป็นอัจฉริยะนะครับแล้วเดี๋ยวดูการทำงานนะครับ เพื่อความ ชัวร์อีกทีนึงก็กดปรับปรุงอีกทีนึงนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพสดนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าหากว่าผมเดินเข้าไปในกรอบที่ผมตั้งค่าไว้แล้วเนี่ยนะครับตัวกล้องจะมีการเปิดไฟหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ตัวกล้องก็เปิดไฟขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะหากว่ามีการตรวจจับร่างกายมนุษย์ได้นะครับก็เป็นการตั้งค่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับฟังก์ชัน Smart Hybrid Light บนระบบ ของทางแบรนด์ Hikvision นะครับผมหากลูกค้าท่านไหนนะครับติดปัญหาในการใช้งานหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับที่ 1795 หรือทาง LINE แอดนะครับ @watashi CCTV นะครับก็จะมีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ